สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2567 ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,367.42 จุด ลดลง 3.25 จุด คิดเป็น 0.24% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 49,438.35 ล้านบาทนะเรียกว่าเป็นนี้เรียกว่าไม่สามารถยืนตรง 1,370 จุดได้นะเรียกว่าก็ปรับตัวลดลงไปกว่า 3 จุดนะเรียกว่าแรงขายก็ยังคง โฟกัสออกมาในหุ้นตัวหลักๆ ตัวใหญ่ๆ แต่ก็มีหุ้นใหญ่หลายๆตัวมันก็พลอยประคับประคองนะแปลว่าไม่ให้ ภาพรวมเนี่ยเสียหายไปมากกว่านี้ ผมเชื่อนักลงทุนอยากรู้ว่าทิศทางส่วนของสัปดาห์หน้านะหรือว่าหุ้นไทยเองหลังจากที่มีการประกาศงบแล้วเนี่ยตลาดหุ้นจะมีสภาพอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี พัฒนสินจำกัดมหาชนหรือว่า KCS สักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ก็ไม่สามารถยืน 1,370 จุดได้นะลดลงเพียงเกือบกว่า 3 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับต้องบอกว่าเซ็ตไทยเหวี่ยงทั้งวันนะครับแม้จะมีช่วงบวก นะครับบางช่วงบางตอนบ้างแล้วก็มีแรงซื้อกลับในส่วนตัวหุ้น ท่องเที่ยวนะครับหุ้นค้าปลีกรวมถึงตัวหุ้นแบงก์แต่ท้ายสุดเองดูเหมือนว่า ตลาดเองก็ยังไม่สามารถจะปิดในแดนบวกได้นะครับมีแรงเทออกมาในช่วงท้ายตลาด เซ็ตลบไปนะครับแคบๆเป็น sideway นะครับ3จุดด้วยกันครับผม
ครับผมแหมในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วนะเรียกว่าสัปดาห์หน้าหรือว่าทิศทางหุ้นไทยเองนะที่ บริษัทเขามีการประกาศงบปี 66 ออกมาแล้วเนี่ยความเคลื่อนไหวหรือมุมมองของคุณกรภัทรนี่มองอย่างไรครับสำหรับตลาดหุ้นไทยครับ
จริงๆต้องบอก price in เรื่องลบๆไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย โมเมนตัมเองก็ยังคงมีแรงกดในส่วนตัวหุ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยังไม่จบนะครับตัวเดลต้ายังมีแรงขายออกมา เป็นไซส์เราที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเองค่อนข้างผันผวนนะครับอย่างไรก็ตามสัปดาห์หน้าเนี่ยคงต้องตามดูนะครับ สัญญาณตัวเลขเงินเฟ้อของไทยนะครับแล้วก็แรงส่งด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งโดยภาพรวมว่าจริงปี 2024 เปิดต้นปีมาเนี่ยแรงส่งภาคเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างจะเป็นภาพบวกครับผม
ครับผมเรียกว่าภาพบวกคงเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวกับอุปโภคบริโภคนะคุณกรภัทรฮะในส่วนของมุมมองเองเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับพวกท่องเที่ยวนะฮะอุปโภคบริโภคนี้มองอย่างไรครับในจุดนี้ครับ
ก็ยังคงมองสัญญาณบวกต่อเนื่องนะครับในกลุ่มการบริโภคท่องเที่ยวบริการนะครับที่น่าจะมีแรงส่งต่อ นะครับในช่วงตลอดทั้งปีปีนี้นะครับแล้วก็จริงๆราคาหุ้นเองก็อยู่ในโซนที่ valuation เอง ไม่ได้แพงด้วยนะครับโดยส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็โอกาสที่เราจะเห็นนักท่องเที่ยวเองเร่งขึ้นต่อเนื่องก็มีความเป็นไปได้นะครับก็ให้กรอบนะครับแนวต้านของตัวดัชนีที่ 1,000 ในสัปดาห์หน้านะครับ 1,410 จุดนะครับแนวรับ 1350 ครับผม
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรเรียกว่าในส่วนของสัปดาห์หน้าเองนะว่าให้กรอบกันแบบว่ากว้างๆนะ 1,350 จุดถึง 1,410 จุดในจุดนี้ผมเชื่อว่าน้องได้ฟังมุมมองจากคุณกรภัทรไปแล้วเรามีถึงอีกหนึ่งกูรูอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นคือคุณวิจิตรอริยพิสิทธิ์นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณวิจิตรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับเรียกว่าวันนี้หุ้นบ้านเราก็ปรับตัวลดลงกว่า 3 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายครับวันนี้ครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าตลาดก็ยังเบาๆนะ เพียงแต่ว่ายังเป็นภาพของการปรับฐานต่อเนื่องนะครับ ก็สัญญาณของตัวแรงกดดันเนี่ยเห็นว่า มีแรงขายออกมาบ้างนะครับ ในฝั่งของตัว หน้าหุ้นที่เป็นชุดของอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าชุดของกลุ่มพลังงานเนี่ยก็ถอยลงมา ขณะที่ตัวที่ support เข้ามาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งของที่ relate กับท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝั่ง วีซ่าเนี่ยวีซ่าฟรีวีซ่าไทยจีนเนี่ยก็เริ่มปลดล็อกแล้วตั้งแต่วันที่1มีนาคมเป็นต้นไปจะเห็นว่าวันนี้มีการกระตุกพวกหน้าหุ้นกลุ่ม
อืม
สายการบิน หรือว่าหน้าหุ้นกลุ่มสนามบินเนี่ยก็มีแรงเก็งกำไรขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ ก็บวกกับฝั่งของตัวที่เป็น defensive play เนี่ยเช่น พวก ICT เนี่ยก็เริ่มมีจังหวะในการกระตุกขึ้นบ้างนะครับ เช่น Advance เป็นต้นก็เอามายื้อๆกันนะครับ ส่วนกลุ่มแบงก์เนี่ยตอนนี้ report ในฝั่งของตัวปันผลกันเรียบร้อยหมดแล้ว ซึ่งจริงๆดู หน้าฝั่งของตัวกลุ่มแบงก์เนี่ยปันผลรอบนี้ถือว่าจ่ายค่อนข้างดีหลายๆตัวนะครับเฉลี่ยเนี่ยอยู่ในโซนสักประมาณ
อืม
4-6% ในเนี้ยด้วยภาพรวมแบบนี้ก็จะเห็นว่าแรงเก็งของกลุ่มแบงก์ก็อาจจะมีจังหวะในการเข้ามาช่วยตลาดได้บ้างอย่างวันนี้ก็มีเก็งกำไรฝั่งของตัว K-Bank หรือว่า KTB เข้ามาเพิ่มเติมนะครับโดยรวมก็อาจจะเป็นภาพของการเก็งเฉพาะกลุ่มรายตัวไปก่อนนะครับแล้วก็รอในช็อตเพิ่มเติมเนี่ยในช่วงถัดไปก็คือตอนนี้เราผ่านช่วงของโค้งสุดท้ายของผลประกอบการ จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวสัญญาณช่วงถัดไปก็อาจจะต้องไปดูมอนิเตอร์พวก ประชุมนักวิเคราะห์หรือว่าการออก Opp Day ของบริษัทจดทะเบียนต่างๆซึ่ง key นั้นอาจจะเป็น guidance ในเรื่องของตัวผลประกอบการในช่วงถัดไปอันนั้นอาจจะทำให้ตลาดมี movement เหวี่ยงได้เพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็เป็นภาพของการพักๆเพื่อสร้างฐานก่อนครับ
ครับผมเรียกว่า อะไรนะพักๆเพื่อสร้างฐานเนี่ยกรอบของสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณวิจิตรมองอย่างไรครับสำหรับหุ้นบ้านเราจุดนี้ครับ
ครับต้องบอกว่าสัญญาณในภาพระยะสั้นน่ะเทคนิคคงยังไม่ได้สวยมากเพราะจะเห็นว่าหลังจากที่เราขึ้นไปติดแนวต้านบริเวณสักประมาณเส้นค่าเฉลี่ย75วันตรงแถว 1,400 เนี่ยรอบนี้ก็เริ่มปรับฐานลงมานะครับซึ่ง สัญญาณวันนี้เหมือนจะสู้บ้างแต่ว่าก็ยังไม่สุดสักทีเดียวนะครับเป็นภาพการลบอ่อนๆกรอบด้านล่างเนี่ย
อืม
สำหรับตัวสัปดาห์หน้าเนี่ยคงวางไว้ที่โซนสักประมาณ 1,350 ซึ่งตรงนี้หลุดไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดหลุดในโซนนี้กันว่าตลาดบ้านเราก็คือจะกระแทกทำโลใหม่ในเนี้ยด้วยคีย์แถวๆนี้เนี่ยต้องเป็นภาพของการเริ่ม ยืนเริ่มออกค่าเริ่มหาหน้าหุ้นไซส์ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือตลาดเพิ่มเติมในเนี่ยกรอบด้านล่างของตัวระดับสัปดาห์เนี่ยวางไว้ที่ 1350 นะครับขณะที่ด้านบนเนี่ย เปิดอยู่ในโซนสักประมาณ 1,385 จุดครับเบี่ยงในโซนนี้ครับ
ครับผมนะเรียกว่าดูจากหน้าหุ้นแล้วนี่หุ้นหน้าไหนฮะ <laughs> จะมีส่วนในการทำให้แบบประคับประคองตลาดไม่แบบว่าเฮ้ยมันหลุด 1,350 จุดนะตรงจุดนี้ฮะ
ครับภาพรวมที่จะดูประเด็นในเรื่องของตัวเดือนมีนาคมเนี่ย จะเห็นได้ว่าหลายๆ sector ที่ลิงก์กับตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเริ่มมี story ในการขับเคลื่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นเปิดด้วย มีนาเนี่ยเรื่องของตัวการท่องเที่ยวซึ่งจริงมกรากุมภาเนี่ยตัวเลขท่องเที่ยวเข้ามาโอเวอร์ออลประมาณสักเกือบ6ล้านคนถือว่าเร่งตัวขึ้นค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับมกรากุมภาในปี65เนี่ย
อืม
โทษทีนะครับปี66เนี่ยสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นในภาพของเยือนเยีย2เดือนแรกเนี่ยขึ้นมาประมาณสัก 48% เยือนเยียถือว่าสวยนะครับแล้วก็เริ่มปลดล็อกเรื่องของตัววีซ่าไทยจีนก็เชื่อว่า flight ต่างๆของตัวไทยจีนจะมากขึ้นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะเริ่มเบรกกลับขึ้นมาซึ่งตอนนี้เบรกทะลุ1ล้านคนเข้ามาแล้วในแค่ใช้เวลาแค่2เดือนเท่านั้นเองทีนี้เนี่ย ฝั่งของตัว sector ท่องเที่ยวหรือว่า relate พวกไม่ว่าจะเป็นสนามบินสายการบินแล้วก็โรงแรมเนี่ยผมว่าเริ่มจะมี movement ของการเก็งกำไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับบวกกับกลุ่มของตัวค้าปลีกเนี่ย2เดือนแรกก็มี story เชิงบวกก็คือภาครัฐเนี่ยมีการออกมาตรการโครงการ Easy Receipt ดังนั้นเนี่ยจะทำให้มากภาพรวมของตัวหน้าหุ้นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยที่อาจจะมีจังหวะของการ delay การใช้จ่ายช่วงปลายปีมาใช้จ่ายกันช่วงของต้นปีเนี่ยภาพรวมของกำไร quarter หนึ่งก็จะอยู่ในโซนที่ค่อนข้างดีครับ QQ แล้วก็ year year ฐานก็จะได้ฐานที่เปลี่ยนแปลงจากโครงการภาครัฐที่ใส่มาเนี่ยผมว่าค้าปลีกก็จะสู้เหมือนกันเช่นพี่ใหญ่อย่าง CPALL กำไรออกมาค่อนข้างดีเนี่ยราคาหุ้นก็เริ่มเบรกขึ้นมาหรือว่าตัวที่
อืม
laggard มากๆเนี่ยอย่างฝั่งของตัว CRC ช่วงก่อนหน้านั้นเห็นว่ามันมีประเด็นเนาะในเรื่องของพวกแบบ การที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับในฝั่งของหน้าหุ้น ฝั่งของตัว ห้างต่างประเทศเช่น Selfridges เนี่ยที่ ผู้ถือหุ้นขาหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะล้มละลายไปคนก็จะ concern ว่าเฮ้ย CRC จำเป็นจะต้องนู่นนี่หรือเปล่าแต่ล่าสุดเนี่ยเท่าที่พยายามติดตามข่าวของตัวบริษัทเนี่ยบริษัทก็ยังบอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่ออะไรเพิ่มเติมจากประเด็นนี้เลยเนี่ยภาพรวมของ earning เนี่ยผมว่า quarter หนึ่งหุ้นกลุ่มพวกนี้จะค่อนข้างดีแล้วค่อย outperform กลับมาบวกกับค้าปลีกกลุ่มหนึ่งที่ laggard มากๆผมว่าพวก เกี่ยวกับการสร้างบ้านต่างๆ Home Improvement เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Global Do Home Home Pro เนี่ย มันอยู่ในโซนล่างมากจะ
อืม
เริ่มเห็นละว่าสัญญาณของ quarter หนึ่งก็เริ่มกระตุกขึ้นมานะครับในเชิงของตัว Same Store Sales Growth ตรงนี้หน้าแบบเนี้ยผมว่าเป็นอีก key หนึ่งที่น่าสนใจสุดท้ายที่ต้องลุ้นกันเนี่ยคือเรื่องของพวก งบประมาณนะครับร่างงบประมาณพรบรายจ่ายประจำปีเนี่ยของบ้านเราเนี่ยที่จะเตรียมพิจารณาในช่วงของปลายเดือนมีนาจนไปถึงช่วงของกลางเดือนเมษานะครับจะเป็น process ของตัววาระ2วาระ3นะครับทั้งฝั่งสภาแล้วก็ส่งต่อในช่วงของต้นเมษาเนี่ยเป็นฝั่งของตัววุฒิสภาดังนั้นเนี่ยถ้างบประมาณรายจ่ายประจำปีของเราเนี่ยมันสามารถผ่านพ้นมาได้เนี่ยผมเชื่อว่าโครงการภาครัฐที่ค้างท่อการเบิกจ่ายของตัวภาครัฐที่ล่าช้าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นอีก story นึงในการหนุนดังนั้นเนี่ยหน้าหุ้นกลุ่มพวกรับเหมาเนี่ยอาจจะอยู่ในโซนที่ผมว่าได้ลุ้นในการเก็งกำไรนะครับก็วางไว้2ตัว CK Stecon คู่นี้น่าสนใจในการสะสมครับประมาณนี้ครับ
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิจิตรมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นะจากค่ายหลักทรัพย์ Liberator จำกัดผมว่าฟังทั้งในส่วนของ KCS นะแล้วก็ Liberator ไปนะ Liberator ไปแล้วนะคงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการที่จะเข้าไปตะลุมบอลหุ้นนะในส่วนของเกมหุ้นในส่วนของหุ้นบ้านเราในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกคือตัวของ KBank นะครับวันนี้ราคาหุ้น บิดที่ 123 บาท 50 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 50 สตางค์คิดเป็น 0.41% ส่วนตัวที่2นะ AOT นะครับราคาวันนี้ปิดที่ 65 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 2 บาทคิดเป็น 3.15% และตัวที่3 Rabbit นะครับวันนี้ราคาปิดที่ 43 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 4 สตางค์คิดเป็น 10.26% และตัวที่4นะครับทหารไทยนะครับหรือว่า TTB นั่นเองราคาวันนี้ปิดที่1บาท 85 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 สตางค์คิดเป็น 0.54% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรเข้าไปแบบว่า แหม่ไขว่คว้านะหาประสบการณ์นะก็อย่าลืมศึกษาทำการบ้านดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ 4 หุ้นสุดสวิงในวันจันทร์หน้า มาดูเจ้าของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันมาโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคจากค่ายบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ CPO นะครับรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่ากำลังทะลุแนวต้านที่สำคัญนะครับเรียกว่าให้แนวต้านที่ 60 บาท แนวต้านไปที่ 62 บาท ส่วนแนวรับนะครับอยู่ที่ 56 บาท แนวรับไปอยู่ที่ 54 บาท วันนี้ราคาหุ้นของ CPO ปิดที่ 57 บาท 50 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนแซฟ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำคือตัวของสปานะครับหรือว่า SPA รูปแบบของกราฟต้องบอกว่ายังอยู่ในขาขึ้นนะครับให้แนวรับที่ 13 บาท 70 แนวรับไปที่ 13 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 14 บาท 80 สตางค์ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เจอกันแนวต้านไปที่ 15 บาท 50 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของสปาปิดที่ 13 บาท 80 สตางค์ลดลง 10 สตางค์คิดเป็น 0.72% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม